ไปดูอีกหนึ่งรายงานพิเศษของเราวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าหลังจากเหตุการณ์ระเบิดโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดในตลาดมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะคะก็หน่วยงานหลายภาคส่วนเลยค่ะ รวมถึงพี่น้องประชาชนก็เข้ามาช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะ เป็นจำนวนมาก เราไปติดตามรายละเอียดในเรื่องนี้กันค่ะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์ระเบิดโกดังเก็บดอกไม้เพลิงในพื้นที่ตลาดมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสซึ่งทำให้เกิดเพลิงไหม้อาคารบ้านเรือนเสียหายเป็นจำนวนมากรวมไปถึงมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายรายทำให้มีหน่วยงานหลายภาคส่วนและประชาชนเข้ามาช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก โดยทางจังหวัดนราธิวาสได้จัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์หน้าสถานที่เกิดเหตุและได้เปิดโรงครัวพระราชทานโดยมีจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจสมาชิกเหล่ากาชาดอาสาสมัครรักษาดินแดนและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆสลับหมุนเวียนมาประกอบอาหารเพื่อแจกจ่ายแก่ผู้ประสบภัยและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตลอดทั้งวัน
รถครัว พระราชทานในวันนี้นะครับเพื่อรับผิดชอบในหน้าที่เกี่ยวกับการหุงข้าวและก็การต้มไข่นะครับในการสนับสนุน ประกอบอาหารเพื่อเลี้ยงชาวบ้านที่ได้รับประสบเหตุสำหรับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับสำหรับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ได้สนับสนุนในเรื่องของการช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลังนะครับว่าด้วยการช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่อไปนะครับโดยรอข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการสำรวจพื้นที่แล้วก็รวมถึงการสนับสนุนเรื่องอาหารและก็น้ำดื่มครับแล้วก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องสบายใจนะครับว่าหน่วยงานของรัฐไม่ทอดทิ้งประชาชนนะครับ
ในส่วนของการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์ดังกล่าวทางจังหวัดนราธิวาสได้เปิดศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือเยียวยาเพื่อเปิดรับลงทะเบียนทรัพย์สินที่ได้รับความเสียหายรวมไปถึงผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตพร้อมเปิดให้บริการหน่วยปฐมพยาบาลจากทีมแพทย์ในจังหวัดนราธิวาสโดยทางทีมแพทย์จะทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและรักษาตามอาการให้กับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บซึ่งหลังจากนี้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบให้เร็วที่สุด
ผม เป็น พ่อค้าอยู่ในอำเภอสุไหงโกลกครับ ก็เห็นความเดือดร้อนของ ทางตำบลโมโนะนี้ ระเบิด แล้วเห็นแล้วว่า มันเดือดร้อนมาก ก็เลย ได้ข่าวท่านนายอำเภอผู้ว่าเนี่ยขอบริจาคเกี่ยวกับน้ำดื่มข้าวอะไรเนี่ย ก็เลยมาบริจาคก็ขอให้กำลังใจแก่ทุกๆท่านนะฮะและข้าราชการที่มาช่วยเหลือเห็นมาช่วยเหลือแบบเต็มร้อยเลยก็ดีใจด้วยครับ
นอกจากนี้เหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสและที่ว่าการอำเภอสุไหงโกลกได้เปิดรับบริจาคสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นต่างๆโดยมีหน่วยงานทุกภาคส่วนประชาชนทั้งในและนอกพื้นที่ร่วมกันบริจาคอย่างไม่ขาดสายจะเห็นได้ว่าธารน้ำใจของคนไทยนั้นไม่เคยทอดทิ้งกันแม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก